ครับวันนี้คือผม จะจดสถิติมันก็ยาวไปนะครับ ก็เลย ทำแบบนี้เลยดีกว่านะครับ ดับหน่วยนะครับอันนี้คือดับหน่วยบน สำหรับดับหน่วยบนงวดนี้นะครับท่านดูนะครับดับสี่นะครับ อันนี้ก็ย้อนขึ้นไปดู ข้างบนนะครับ นี่นะครับสถิติ นะครับ ดับหน่วยบนนะครับสถิติห้าสิบงวดนะครับ ห้าสิบงวดยังไม่เคยหลุดนะครับ เดินดีมากสำหรับดับหน่วยบนนะครับวันนี้ดับสี่นะครับหน่วยบน ท่านดูนะครับดับหน่วยบนอย่างเดียว ก็ ลองดูนะครับห้าสิบงวดนะครับสถิติยังไม่เคยหลุดนะครับ ดับสี่บนนะครับหน่วยนะครับหน่วยบน ครับผมเนี่ยนะครับ ดับหน่วยบนนะครับ ห้าสิบงวดนะครับยังไม่เคยหลุด ตัดเลยนะครับดับสี่บนวันนี้ครับผมสวัสดีครับ